สวัสดีครับ ไอภาพโลโก้แรกนะ มันเป็นภาพนารูโตะนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวเลยนะ ตอนนี้ผมถ่ายไปแล้วแหละ แต่เครื่องมันกลับดับเงี้ย ผมก็เลยต้องมาเริ่มใหม่หมดนะ เข้า Google นะอ้าวแล้วก็ต้องมาเขียนใหม่ด้วยนะ โอ้เอา Google นะฮะเนี่ยเขียน APTOIDE นะเนี่ยก็เข้าไปเลยฮะ ก็จะเจอคำว่า Intel กดเข้าไปฮะ กดเข้าไปดิงั้นก็มันจะเจอคำว่า Intel Now ใช่ไหมก็ให้ดาวน์โหลดไปฮะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ใน เดี๋ยวในโปรแกรมในดาวน์โหลดของท่านนะ Spider-Man เนี่ยแล้วก่อนนะ เนี่ยมันจะมาอยู่นะ ก็ให้เราโหลดไปนะ แต่ว่าผมเผลอลบไปแล้วไง โอเคพอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะ นี่ฮะ นี่เลยฮะ นี่ฮะ กดเข้าไปฮะ พอเข้ามาแล้ว คุณอาจจะแน่นอนนะเพราะโปรแกรมนี้สามารถโหลดเกม Minecraft ได้ฮะ ผมก็เลยแนะนำไง นั่นก็เขียนว่าโปเกมอนนะ ลืมบอกผมจะมาสอนโหลดโปเกมอนภาคเอเมรัลนะฮะ ตอนนี้มีหลายภาคเลยนะเนี่ยมีอยู่4ภาคที่ผมแนะนำก่อนหน้านี้คือโปเกมอนโซซิลเวอร์โปเกมอนรูบี้โปเกมอนซาฟาเซฟไฟแล้วก็โปเกมอนไวท์นะเนี่ย4ภาคนี้ตอนในคลิปแรกผมเคยสอนไปแล้วแหละแต่แค่ผมอายไง ออกคลิปครั้งแรกเลยไม่กล้าพูดนะ แล้วโปเกมอนพาเกียนะ แน่นอนว่ามันเป็นญาติกับ นี่ฮะ เห็นคำนี้ไหมเห็นในข้างล่างจากโปเกมอนมิวทูเนี่ยโปเกมอน REBIRTH นะนั่นแหละกดเข้าไปอันแรกนะที่มันเขียนว่า 3TK ฮะ เนี่ย เล่นได้ครับเชื่อผมดิ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ แต่อย่างแรกกด Intel นะตอนนี้ของผมโหลดมาแล้วแหละก็เลยเขียนว่า Open นะ พอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาที่ หน้าจอของคุณเนี่ย กดเข้าไปฮะ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยอ่ะจะได้เชื่อ ถ้าเครื่องใครเล่นไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า ผมก็เป็นนักแคสเกมมือใหม่ก็เลยยังไม่ค่อย รู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่นะ ตามจริงกะว่าจะแคส Five Nights at Freddy's 3ต่อนะ ต่อจากคลิปนั้นไงที่มันชื่อว่าไอเนี่ย ไปไงเชื่อยังอะ ของผมก็เล่นไปได้สักพักแล้วนะ ก็ในภาคนี้โปเกมอนตัวแรกของเราคือชัม มันจะมีให้เลือกอันเนี้ยฟูชิดังเงะซิโนกาเมะแล้วก็ อิโตะคาเงะนะ ซึ่งแน่นอนนะ ผมชอบสีแดงผมต้องเลือกไฟ โปเกมอนตัวแรกของผมก็คือ ฮิโตะคาเงะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนร่างแล้วนะ เล่นได้นะเดี๋ยวผม เล่นให้ดูนะ ก็เล่นดูอยู่นี่ไงปะโถ ก็ตอนนี้ผมยังกากอยู่นะยังเอาชนะไม่ได้สักยิมเลยนะ ใครที่ดูคลิปนี้ไม่รู้เรื่องผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าดูคลิปนี้ไม่รู้เรื่องผมบอกเลยฮะ ก็ไม่ต้องดูฮะ ถ้าท่านงง ก็งงกันต่อไป โอเค ผมเฮ้ย นี่มันแจ็คเอ๋เหรอไม่ใช่เหรอ โอ้เดี๋ยวสงสัยดูหนังเรื่องนั้นมากเกินไปมั้งเนี่ย แค่เราจะมาไฟกับคนสักคนหนึ่งนะฮะ อัดคลิปอาจกระตุกหน่อยนะเพราะผมถ่ายคลิปไง แจ๊กระจอกอะ โดนขวดแค่ทีเดียวก็ตายอะ ใครไอ้นี่ท่าหินป่ะ ผมไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าท่าหินหรือเปล่า แต่ที่รู้ ร่างต่อไปของมันจะเป็น2แขนนะร่างสุดท้ายก็4แขน ใครรู้ว่ามันธาตุอะไรก็ช่วยบอกในคอมเมนต์ด้วยนะ แม่บอกแล้วเล่นได้นะ แต่จริงแล้วมันจะไม่กระตุกนะ เครื่องใครที่กากก็จะเล่นกระตุกนะ แต่จริงๆแล้วเครื่องผมดีนะ ที่มันเล่นกระตุกก็เพราะถ่ายคลิปนะ ตอนนี้ความยาว 6 นาที เยี่ยมได้เงินมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ Goodbye, see you again next time.